One, two, three, come on!
Come on, come on.
อันนี้อยู่ไหนคะเนี่ย นั่งรถรางเนาะ ขึ้นเขาวังใช่ไหมสถานีแรกเรา
โอ้ยหาหัวไม่เจอ เออเสียวโอ้มามีความมา ว้าวเสียวตอนลงอ่ะดิ
เดี๋ยวตอนลง โห ทางยาวเลยโห จุดหมายปลายทางคือ ตรงนู้นนะคะ <laughs> ตรงนู้นนะคะ ยอดเขานะคะ ไหวไหมพี่ยูรีไหวไหม บรรยากาศโดยรอบ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Yureekoe channel วันนี้นะคะเดี๋ยว เราจะไปเที่ยวที่หัวหินกับชะอำกันนะคะ
ไปดูกัน
ไปดูกันนะคะว่า
เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเราจะไปเที่ยวตรงไหนบ้าง
เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
โอเค ไปกัน
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้พี่ยูรีก็หลับไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้อยู่ไหนคะเนี่ย นั่งรถรางเนาะ ขึ้นเขาวังใช่ไหมสถานีแรกเรา
โอ้ยหาหัวไม่เจอ เออเสียวโอ้มามีความมา ว้าวเสียวตอนลงอ่ะดิ
เดี๋ยวตอนลง ตอนนี้มาที่ไหนคะที่แรก
เขาวัง
เขาวังนะคะ ตอนนี้นั่งรถรางขึ้นมาแล้วเนาะ ตอนขึ้นรถรางไม่ได้ถ่าย ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยไป เดินไปค่ะ มาให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ
ไปขายครับ
มันคืออะไร เป็นป้อมเหรอ นี่คือเป็นทางขึ้น ถ้าใครไม่นั่งรถรางก็เดินขึ้นมานะคะ ใช่ แต่เราขึ้นรถรางมา โห ทางยาวเลยโห จุดหมายปลายทางคือ ตรงนู้นนะคะ <laughs> ตรงนู้นนะคะ ยอดเขานะคะ ไหวไหมพี่ยูรีไหวไหม บรรยากาศโดยรอบ นี่นะคะทุกคนแม่จะถ่ายรูปวิว ข้างบนให้ดูนะคะ วิวสวยมากเลย แต่ตอนวันนี้พี่ยูรีไม่สู้แดดนะคะ พี่ยูรีเข้าไปหลบข้างในรอนะ นี่คือข้างบนสูงสุดนะคะ วิวสวยมาก นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างค่ะ ค่ะ ตอนนี้ <laughs> พี่ยูรีเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราเดินกลับแล้วใช่ไหมคะ
Yes.
อันนี้เดินกลับนะคะ
อันเขียว
เหนื่อยไหมคะ
ก็ซื้อมาไม่ถึง10 นาที
ข้างบนสวยไหมคะ วิวสวยไหม
สวยมากแต่เหนื่อย
สวยแต่ว่าเหนื่อย ไปเดินต่อค่ะ สู้ๆ เดินอีกนิดนึงนะคะ ก็ถึงรถราง เราจะนั่งรถรางลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคน
หนูไม่สู้แล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องลีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องลีด้วยนะคะ บ๊ายบาย